หย่านางเอกดังรายได้ต่ำที่สุด แต่ยอมเลี้ยงลูกคนเดียว เปิดบ้านหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล บั้นปลายผมขาวทั้งหัวในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล หรือท่านชายมุ้ย แต่ส่วนใหญ่มักเรียกท่านสั้นๆว่าท่านมุ้ย เป็นพระโอรสในพลอากาศโทพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ กับหม่อมอุบลยุคลณอยุธยาที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เรื่องปลดหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการเป็นบุคคลล้มละลาย นับแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนับว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่ในตำนานของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ สำหรับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งออกฉายภาคแรกครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชม โดยมีเรื่องราวต่อเนื่องถึง หก ภาค ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นหนังในดวงใจของใครหลายๆคน และยังเป็นการแจ้งเกิดของผู้พันเบิร์ด พันโทวันชนะสวัสดี ในวงการบันเทิงอีกด้วยล่าสุด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักแสดงในเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นำโดยผู้พันเบิร์ดและแอปทักษอร ก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้ง เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของท่านมุ้ย และยังได้ร่วมย้อนชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันอีกครั้ง โดยสาวแอปได้เปิดใจว่าวันนี้ของทุกปี พวกเราครอบครัวนเรศวรได้มารวมตัวกัน แต่เวลาทั้งวันก็หมดไปอย่างรวดเร็วกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอยู่กันมา ยี่สิบ ปีเรื่องเล่าก็จะเยอะหน่อยค่ะ โดยเฉพาะเวลาได้กลับมานั่งดูภาพยนตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรด้วยกัน และขณะที่ผู้พันเบิร์ดก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณท่านมุ้ย ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดตนเองในเส้นทางการแสดงระบุว่า ท่านมุ้ย ท่านที่ให้กำเนิดผม เกิดในเส้นทางการแสดง และเป็นเงื่อนไขให้ผมเรียนรู้ความรู้ในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะศึกษามาก่อนในชีวิตการทำงานทางทหารของผมจึงมีท่านมุ้ยประกอบในเส้นทางทางทหารด้วย อีกท่านคือหม่อมกำมลาที่เคียงข้างท่านเป็นคู่คิดท่าน และแนะนำสิ่งที่ดีสำหรับครอบครัวผมด้วย